ครับสวัสดีครับจากร้าน พี จี นะครับ พี จี Fishing ผ่านไกลนะครับ ครั้งก่อนเนี่ยเราแนะนำเรื่องของการผูกเบ็ดด้วยสาย เอ็น หรือสายช็อค ไปแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงการผูกด้วย สายสลิงนะครับ ผูกเบ็ดด้วยสายสลิงนะครับ นะครับ <coughs> นะครับ เมื่อเราก็เริ่มกันเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูช้าๆ เราก็ตัดสายสลิงนะครับ ผมแนะนำว่าความยาวอยู่ประมาณสักห้าสิบเซนนะครับ ดูนะครับ ห้าสิบเซน ป้องกันฟันปลานะครับ บางทีปลาสาดเนี่ยมันจะแย่งกัน ให้ยาวพ้นฟันหน่อย เม็ดหนึ่งเราก็จะได้ สลิงเม็ดหนึ่งเราก็ได้เบ็ดสองชุดนะครับ เทคนิคนะครับ มันจะต่างกับการผูกเบ็ดนิดนึงนะครับ คือเราจะไปผูกเงื่อนซับซ้อนมากไม่ได้สลิงนะครับ เทคนิคนะครับ แหย่เข้าไปในเป็ดตูดห่วงนะครับ แหย่เข้าไป นะครับ ปะดูนะครับ เข้าไปประมาณสักเซนกว่าๆสองเซนนะครับ แล้วก็เริ่มนะครับ คล้ายๆกับผูกเอ็นนิดนึง เราก็เริ่มผูกนะครับ มัด เห็นไหมครับ ปมที่คอเบ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สักหกรอบนะครับ พันลงมา แล้วก็ขึ้นบน หนึ่ง สอง นะครับ ขึ้นบนไปสอง แล้วก็แหย่กลับตรงรูตูดห่วงนะครับ กลับทางเดิม นะครับ อ่า นะครับ แค่นี้เราก็ได้แล้วนะครับ แล้วก็คีมดึง ดึง ดึงสลิงที่เราแหย่มาทีแรกเราใช้ เราใช้คีมดึงนิดนึง อ่า นะครับ นะครับ แค่นี้ก็ได้เบ็ดหนึ่งตาแล้วสำหรับงานหนึ่ง นะครับ เห็นไหมครับ ให้เขาเห็น อ่า เนี่ยนะ นะครับ เห็นนะครับ พอต่อไปเราอาจจะใช้เหยื่อหมึกหรือเหยื่ออะไร เราก็ผูกสองตาไว้ลอยสายหรือ ผูกเกี่ยวเหยื่อสดนะครับ เหมือนกับเอ็นเหมือนกันนะครับ เราก็ปรับระยะ ให้ได้เราก็เลื่อนได้นะครับ ว่าเราจะใช้ระยะห่างเท่าไหร่ โดยส่วนมากก็ระยะห่างประมาณช่วงของปลา ปลาหมึกเป็นนะครับ ปลาหมึก เหมือนกันนะครับ เราก็ล็อกจากด้านบนลงมาด้านล่าง นะครับ เราก็หนึ่ง ผ่านจากด้านล่างลงมานะครับ สอง สาม สี่ ห้า หก จับไว้นะครับ แล้วก็ขึ้นบน หนึ่ง สอง แล้วก็สอดกลับ รูเดิมนะครับ อืม นะครับ เราก็ได้สอง นะครับ นี่เป็นสองชุดเลยนะครับ นี่เป็นสลิงนะครับ สลิงจะเห็นว่าทิ้งดิ่งได้สวยงามมาก นะครับ หรือจะสามชุด สามตานะครับ ในกรณีที่เราอาจจะเป็นพวกลอยสายลอยอินทรีหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ ใช้เหยื่อปลาเป็น เราก็อาจจะผูกมากกว่าสองตานะครับ เหมือนกันนะครับ ตาต่อไปเราก็ปรับระยะเสร็จเราก็พัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หนึ่ง สอง ขึ้นมา แล้วก็สอด นะครับ เห็นไหมครับ อ่า นะครับ มันก็จะกลายเป็นสามตาไปแล้ว โอเคนะครับ เดี๋ยวต่อไปจะเป็นการคลิปต่อไปผมจะใช้สายเอ็นมาผูกกับสลิงทีนึงนะครับ โอเคนะครับ เข้าใจแล้วนะครับ